ระหว่างนาปีกับนาปังนี่อันนี้ได้หลายครับ
หน้าปังครับเป็นหลายกว่า
นาปังหลายกว่าเพราะว่าตอนนี้มันราคาโลตันละจักบาท
ครับ ราคาตันละหมื่นกว่าบาท
ป๊าดโธ่
ครับผม
ได้หลายมันมันมันก็เข้าพันนี่
หน้าปีกับหมื่นกว่าบาทด้วยกันแต่ว่าหน้าปีเขาหลายปานนี้
เข้าพันนี่มันได้หลายเป็นบ่
ครับผม
อืมปริมาณ
น้ำหนักดี
ปริมาณเกี่ยวก็ได้หลายขายก็ได้หลายกว่า
ขายหลายกว่าลงทุนกับบนนี้กัน
เอ๊ะเฮ็ดสิบไร่คาดคาดว่ามันสิขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่กันหากันถามอยู่บ่
ป๊าดโธ่มันได้กำไรดีตัวนี้
ครับ
มันได้กำไรดีกว่าหน้า
ปีนี้ก็เห็นหน้าปีครับ
หน้าปี
ไอ้ที่หน้าไอ้ข้อก็เห็นกันสองเดียสามเดียไปเรื่อยครับ
เฮ็ดสองเสียสามเสียที่นี่ก็เฮ็ดทั้งหมดสิบไร่เนาะออกมาหันได้จักได้จักอ่าจักตันครับ
แปลงกันกับประมาณเกี่ยวไปสองไร่กว่า
สองไร่กว่า
ครับประมาณสี่ตัน
สี่ตัน
ครับ
ป๊าดโตขึ้นได้หลายใส่นอครับ
บ้านขวาวค่ะ
บ้านขวาวเขาสลายบ้านเท่านี่วะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี แล้ววันนี้มาเกี่ยวเขาเขาว่าอย่าง
ไงในหัวจรดเรา
โอ้เอาเอาชวนชวนพี่น้องมาเบิ่งเขาเกี่ยวเขาหน้าปังเอา จักหน่อย
เป็นภาษาก็ในจากอยไม่เอาบางปูนะเมื่อกินจรดเราเด้อ ในกี่บันกิเธอสไตรกี่บันเราเจริญจังเอาเมื่อผลผลิตทันเก
เขามาเบิ่งเขาลุงแล้วเพราะว่าเขาเพิ่นงาม
เขาลูก ปลาเป็นไหนอันมาเบิ่งแล้วเป็นไหน
เขาเพิ่นงามอยู่แล้วว่าใส่ได้เลยล่ะเขาเพิ่นเนี่ยใส่ได้
ใส่ได้ พี่ดาเฮ็ดให้คนที่เฮ็ดอีกบ่
เฮ็ดอยู่ครับ
หรือว่าเกี่ยวแล้วเฮ็ด
เกี่ยวแล้ววันว่าสิเฮ็ดต่อเลย
ไอ้น้อยน้อย
โอ้ยมาในบ้านสะเอื้องหมดแล้วครับ
คุณป้าโธ่มาไกลแล้วดิ
มาเบิ่งเซียวเจียวเขา
โอ้ รถสองสามคันเรียงกันพี่น้องเอามาจากไสบ่ครับน้อย
โอ้ยผมอยู่บ้านนี่นะครับ
อยู่บ้านนี่มามาเบียงมาเป็นกองเชียร์บ่
ครับผม
ตัวเลยครับ
ครับผมนายน้ำลงพลสิมบ้านน้ำม่วงครับบ้านน้ำม่วงหมู่แปดทุ่งกุลาสุวรรณภูมิตำบลทุ่งกุลาจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ทำโลกการเฮ็ดได้จากไร
สิบไรครับ
สิบไร่ตอนนี้ใส่เขาอย่างครับนี่พัดหยัง
เอา กขอหกหนึ่งครับธรรมดาครับแต่แม่ในผมพ่วงนี่ เอาผมไปแล้ว
ที่เกี่ยวว่าว่าหันแปลงว่าหันได้จักได้จักอ่าจักตันครับ
แปลงกันกับประมาณเกี่ยวไปสองไร่กว่า
สองไร่กว่า
ครับประมาณสี่ตัน
สี่ตัน
ครับ
ป๊าดตกขึ้นได้หลายแต่ปีที่แล้วก็เฮ็ดที่กัน
เจ้าบริเฮ็ดครับ
ปีแล้วบ่ได้เฮ็ด แต่ว่า
กำลังเฮ็ดปีนี้ครับ
เฮ็ดปีนี้เฮ็ดสิบไร่คาดคาดว่ามันสิขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่กันหากันถามอยู่บ่
ป๊าดโธ่มันได้กำไรดีตัวนี้
ครับ
มันได้กำไรดีกว่าหน้า
ปีนี้ก็เฮ็ดหน้าปีครับ
หน้าปี
ไอ้ที่หน้าไอ้ข้อก็เฮ็ดกันสองเดียสามเดียไปเรื่อยครับ
เฮ็ดสองเสียสามเสียที่นี่ก็เฮ็ดทั้งหมดสิบไร่เนาะออกเบิ่งเอาครับอ่านคุณตองพงครับอ่านปุ๋ยปุ๋ยที่ใส่จักสอบครับที่นี่หน้านี่
ปุ๋ยนี่ก็ที่บ่ประมาณเศร้าเนี่ยอยู่บ่
เศร้าสอบ
เศร้าสอบประมาณยี่สิบ
ยี่สิบสอบ
ครับใส่สองเทีย
ปีนี้ก็ได้ผลดีเนาะ
แต่ผลดีอยู่ครับโอ้มาตรฐานเลยภูมิใจอยู่
พี่น้องขึ้นมาหลายทำมือนี้
พี่น้องวันนี้เพิ่นมาหมู่ม่วงครับเพิ่นมา แสดงความยินดีนำกันครับเพิ่น
ป้าโถพี่น้องพี่น้องมากอย่างไรเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องมาให้มาเป็นกองเชียร์บ่นี่ถือเกี่ยวถือหยังเต็ม
กองเชียร์แสดงความยินดีครับ
โย
ตื่นตี ตื่นตีตื่นใจตื่นหยังเลยเลยมันต่อไป
คุณ
เพิ่น
มาอีกบ่รถคันนี้มาอีกบ่
เพิ่นมาเห็นเขามันไหลแห้งมันก็
โอ้
ดีใจน้ำส่วนตัว
เอารถเอารถเอารถมาสองคันเลยบ่
เอาลงมาสั่งครับใส่เบิร์ดครับหน้าสิบไหลใส่เบิร์ดครับพี่น้อง
อันนี้อีกคันนึง
ครับผม
เอารถมาสองคันอันนี้มาใส่เขากันบ่
ใส่เขาครับ
เอามาสองคันเลยตัวนี้ป้าเลี้ยงชิวมาเลย คักเลย
ใช่ปะครับใช่ปะเบิร์ด
เออเรามาสองคัน
หกล้อสองคันครับใช่ปะเบิร์ดครับ
เอามาจากไสบ่ครับน้อย
โอ้ยผมอยู่บ้านนี่นะครับ
อยู่บ้านนี่มามาเบียงมาเป็นกองเชียร์บ่
ครับผม
เอาท่านคุณพ่อว่างไหน
พอเขามาเบิ่งเขาลูกแล้ว
เขาลูก
เพิ่นงาม
ปลาเป็นไหนอันมาเบิ่งแล้วเป็นไหน
เขาเพิ่นงามอยู่แล้วว่าใส่ได้เลยล่ะเขาเพิ่น
ใส่ได้
ใส่ได้
ปีหน้าเฮ็ดให้เพิ่นที่เฮ็ดอีกบ่
เฮ็ดอยู่ครับ
หรือว่าเกี่ยวแล้วเฮ็ด
เกี่ยวแล้ววันว่าสิเฮ็ดต่อเลย
โอ้เฮ็ดเลยเอาผู้ไหนเนี่ยผู้เขียนรถอยู่พุ่นป้ากองเชียร์ทางใดอีกน้อยเนาะ
โอ้ยมาในบ้านสักเอิ้งหมดแล้ว
คุณป้าโธ่มาไกลแล้วดิ
มาเบิ่งเซียวเจียวเขา
โอ้ รถสองสามคันเรียกกันพี่น้อง สวัสดีครับกองเชียร์มาจากไสนอครับ
บ้านขวาวค่ะ
บ้านขวาวเขาสลายบ้านเท่านี่วะ
ใช่ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี แล้ววันนี้มาเกี่ยวเขาเขาว่าอย่าง
ไงในหัวจรดเรา
โอ้เอาเอาชวนชวนพี่น้องมาเบิ่งเขาเกี่ยวเขาหน้าปังเอา จักหน่อย
เป็นภาษาก็ในจากอยไม่เอาบางโพนะเมื่อกินจรดเราเด้อ ในกีบันกินเธอสไตรกีบันเราเจริญจังเอามือผลผลิตทันเก
โอ้มื่อนี้มื่อนี้มาอ่านตำบลทุ่งกุลาบ่
ใช่ค่ะ
มาเป็นกองเชียร์เขามื่อนี้
ใช่ค่ะ
มาจากคนเนาะครับมาจากคน
มาสามคน
ใส่ใส่แน่นี่นั่งอยู่บ่
ค่ะพ่อแม่ลูก
โอ้อันนี้เด็อันนี้เด็อันนี้กองยังกองนาบ่ อันนี้กองหนากองอย่างนี่นอนอยู่ดิ เอามาจะใส่ดิมาจะใส่ดิมาเป็นกองเชียร์บ่ อันนี้มาจะสว่างบ่
มาจากไหนคะ
มาจากไหนนะนี่
มาจากไหนคะมาจากบ้านโนนสว่างบ่
มาจะสว่างบ้านเท่านี่บ่เมื่อนี้มาอย่างมาเป็นกองเชียร์บ่
เป็นกองเชียร์
กองเชียร์เกี่ยวเขา บ้าดหลายคันรอบผู้เนี่ยเป็นสิบยี่สิบเลยเนาะ หลังจากหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็สิเฮ็ดต่อบ่ครับ
เก็บตัวครับอีกเดือนนึง
วันหน้าปีเสร็จวันหน้าปี
หน้าปีนี่สันมันท่านกะสันเฮาเฮ็ดรอบนี้เนาะก็สิประมาณเดือนพฤษภาเดือนสิเกี่ยวแต่ว่าอาจสิท่าน
ระหว่างหน้าปีกับหน้าปังนี่อันนี้ได้หลายครับ
หน้าปังครับได้หลายกว่า
หน้าปังหลายกว่าเพราะว่าตอนนี้มันราคาโลตันละจักบาท
ราคาตันละหมื่นกว่าบาท
ป๊าดโธ่
ครับผม
ได้หลายมันมันมันก็เข่าพัน
หน้าปีกับหมื่นกว่าบาทด้วยกันแต่ว่าหน้าปีเขาบ่ได้หลายปานนี้
เข่าพันนี่มันได้หลายเป็นบ่
ครับผม
ปริมาณ ปริมาณเกี่ยวก็ได้หลายขายก็ได้หลายกว่า
ขายก็ได้หลายกว่าลงทุนกับบ่นี้กันกับหน้าปี
เอาสุดท้ายนี้ครับฝากพี่ฝากน้องเนี่ยว่าผู้ใดมีหน้าอยากเฮ็ดหน้าแต่มีน้ำเสียจังได
ครับ
ฝากแนวคิดนะพี่น้องเนี่ย
มีหน้ามีไฮอยู่ไก่ข้องไก่ท่ามกะเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดได้คุ้มกว่าหน้าปีครับผลผลิตดีกว่ากันบ่หนีกัน
บ่หนีกัน
ครับ เวลาเขาเก็บเกี่ยวเขาก็ภูมิใจหน้าชื่นตาบาน
ได้หลายกว่าหน้าปี
หลายกว่าหน้าปี
เอาสุดท้ายเดี๋ยวน้ำแข็งห้าบาทขอขอบคุณดำรงหลายๆเนาะ
คนสิมครับผม
แล้วคนสิหลายที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเขาหน้าปังขอสวัสดีครับ
ครับผม